ตกใจตกใจเสียงรื้อสังกะสี
สวัสดีพี่น้องชาวแม่สโรกาทุกท่านนะคะ วันนี้พามาเก็บไข่ไก่นะคะ มาดูกันนะคะ แม่ไก่ไข่ก็ออกไข่ทุกวันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เก็บออกมาทุกวันนะคะ
เก็บไข่ไก่ไอ้โต้งเอ้ยพอแล้วหนวกหู อันนี้เพิ่งไข่เพิ่งใหม่ๆนะอุ่นๆอยู่เลย โอ้ยจะพูดยังไงได้นี่เสียงไก่ดังลั่นเลยพี่น้องเอ้ย รูปหล่อหัวแดง ตกใจเสียงรื้อสังกะสีจ้ากว่านี่1 วัน เมื่อวานไม่ได้เก็บนะคะนี่ หนึ่งวันครึ่งอ่ะ1 วันครึ่งได้กี่ฟองนี่ มีของไอ้แจ้ด้วยฟองหนึ่งนะคะเอามารวมกัน นี่เลี้ยงไก่ไข่ ไก่ไข่ออกสม่ำเสมอนะคะ แต่เป็ดไม่สม่ำเสมอนะคะ วันนี้เป็ดได้17 ฟองนะคะ ฝนก็ตกนะคะ วันนี้ฝนตก อันนี้ไข่เป็ดได้17 ฟองได้เยอะกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานได้11 ฟองเองนะคะ ไก่ไปด้วยกันเลยดีกว่านะคะ นี่ค่ะฟองใหญ่ๆอยู่นะคะ ไข่ไก่ ไข่ไก่ไซส์นี้เห็นเขาขาย ตามห้างแผง139 บาทนะคะ แพงกว่าสมัยก่อนเยอะเลย อะต้องพากเสียงเอาแล้วนี่ ไก่ร้องไม่หยุดเลย ใส่ชุดกันฝนเป็ดก็ร้องจาก วิ่งหนีตะลุดตะลุดอุตลุดวันนี้ นึกว่าซูเปอร์แมนนะ วันนี้ไปทำชะอมไข่น้ำพริกกะปิดีกว่า นี่นะคะ รวมกันไปเลยโต้งไปแล้วหนวกหู อาการไก่ตกใจ ตกใจเสียงสังกะสีรือ ไข่เป็ดไข่กันรวมไข่เป็ดไข่ไก่รวมกันประมาณ10 ฟองหนาๆชะอมสดๆว้าวว้าว หอมมากหอมมาก อะไรก็กินกินไปฝนตกทั้งวันวันนี้ไม่มีอะไรกินมีแค่นี้แหละ หมูแดดเดียวปลาทูทอดชะอมไข่น้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาทูปลาร้าผักสดจากสวนจ้า ยัมมี่ยัมมี่
เราก็ได้ไข่ไก่ไข่เป็ดที่เลี้ยงเองนะคะ มาทำอาหารนะคะ ผักก็ ที่ปลูกไว้ที่สวนพี่ชายนะคะ ก็ได้ผักปลอดสาร ผักบ้านๆนะคะ วิถีชนบทวิถีพอเพียงนะคะ เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงเป็ดไข่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ